เนี่ยมัวแต่เล่นโทรศัพท์อะเราอะ
เอาละนะ อ่าผมอยากจะพูดคำนี้มานานแล้ว
อ่าอะไร ว่า
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Q and A ถามตอบกับป๊อกกี้ นี่เห็นพี่สมปะเนี่ย ไม่เห็นดีละ
เห็นครับเห็นเห็น
อย่าเห็นเลยเห็นแล้วปวดหัว
ทำไมล่ะอันนี้ของคุณครับ
ดื้อขอบพระค่ะ ขอบพระ
ครับ เรามาเริ่มกันเลยที่คำถามที่หนึ่งมาจากคุณพีชอัชลาพรกกกลิ่นครับ
สวัสดีค่ะ พี่ป๊อกพี่กี้เป็น เอฟ ซี จากกาตาร์
ว้าว
อยากรู้ว่า daddy กับ mommy คิดเรื่องโรงเรียนของน้องๆสองจิ๋วไว้หรือยังคะว่าจะที่เมืองไทยหรือที่ต่างประเทศอยากเห็นมากๆเวลาสองจิ๋วไปโรงเรียนต้องมีคนไม่อยากไปแน่ๆเลยปรอติดตามทุกคลิปเป็น เอฟ ซี ครอบครัว Mindset นะคะ
เย้จะบอกว่าจริงๆถูกต้องเลยเพราะว่าช่วงนี้เราเราทำการ survey
อืมก็ survey
เราก็ถามโอเคเดี๋ยวมิก้ามิยาไปโรงเรียนโอเคไหมคะสิ่งที่เขาตอบกลับมาคือ
มาปามิก้ามาปา
อืม
เมียไม่ไปค่ะ
ผมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าวันแรกของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะแหมพูดถึงไม่ได้เลยนะเนี่ยพูดถึงเนี่ยเสียงออกมาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะ
นี่เสียงแว่วๆนี่คือ อืม เราก็ survey หลายๆที่แหละว่าเออจะแบบแต่ยังไงก็ต้องอยู่ที่เมืองไทยด้วยกันก่อนอยู่แล้วแต่ว่าแค่จะเป็นโรงเรียนไหนเราก็กำลัง
ถูกต้อง ครับ
survey survey อยู่
ถูกต้องครับแต่ที่แน่ๆเลยก็คือน่าจะภายในปีสองปีนี้เขาจะต้องเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วแหละเดี๋ยวถ้าเรารู้เรื่องเมื่อไหร่เราจะมาอัปเดตกันส่วนวันแรกของน้องเนี่ยที่ไปโรงเรียนเนี่ยแน่นอนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะจ๊ะ
อืม ถูก
เพราะว่าน่าจะเป็นวันที่แบบบันเทิงอะ
ถูก
<laughs> มาเนี่ยอ้าว hello
ไม่ต้องไปโรงเรียนก็ร้องแล้วเนี่ย
มาสิคะ
นะ
โอ้โห
มาวิถามมีย่าดีกว่ามีย่าขาไปโรงเรียนได้ไหมคะ
อ่าถามใช่ไหม ฮะได้เหรอครับ
มีย่าได้และแล้ว
อ๋อถ้ามีถ้ามีมีย่าไปได้ใช่ไหมครับ
อ่า แล้วมีก้าไปโรงเรียนไหม
อ่า
ไปด้วยเหรอ
five สุดยอด
โอ้สุดยอดเลย
yeah
อืม
ว้าวนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เขาบอกว่าได้
เก่งมาก
แล้วมีย่าไปโรงเรียนได้ไหมคะมีก้าไปได้ค่ะอะไรนะคะ
ไม่ได้
อ้าวทำไมอะคะ ต้องมีก้าไปนะคะ
มิก้าไปโรงเรียนไหมคะ ไป
ได้
ไปกับมิย่าเหรอคะ
อ๋อ
ใช่
อยากไป
มิย่าอะไรนะคะ
อยากไป
อยากไปไหนคะ
โอ้
อยากไปไหนคะมิย่า เก็บเลยอ๋อไปได้ไหมคะโรงเรียนนะคะ
ไปได้
ไปได้โอเค
อ่า
อ่าไปคำถามต่อไปเลย
ครับ
จากคุณอีฟวันวรีพี่กี้คะพี่กี้ได้สักคิ้วมาไหมคะคิ้วสวยมากค่ะรักพี่ป๊อกพี่กี้ค่ะรักน้องมีก้าน้องมีย่าค่ะ
ครับผม โอเค อย่าเพิ่งตอบ เดี๋ยวผมจะทำการ test ให้นะครับ คุณ
เบื่อมากเลยช่วงเนี้ย
คุณอยู่เฉยๆก่อนคุณอยู่เฉยๆก่อน
ฉันเพิ่งไอ้นี่มานะ
นี่ผมเพิ่งเห็นคุณโหแต่งตัวอยู่บ้านขนาดนี้เลยนะเนี่ย
สวย
โอเค คุณอยู่เฉยๆก่อนนะ
อืม แข็งไหม
แข็ง
แข็งเพราะว่าวันนี้ทามาสคาร่าแบบใส
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอลองฟังนี้ด้วย
อืม
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอยู่เฉยๆ
พอแล้วกี้ตอบคำถามเลย อันเนี้ยมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ละ คือกี้อ่ะไม่ได้สักคิ้วเลย อันนี้คือคิ้วจริงหมดเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าคิ้วเราเยอะและเส้นมันใหญ่ มันก็จะค่อนข้างหนัก มันจะแบบตกนิดนึง มันจะไม่ได้ตั้งแบบนี้ กี้ก็เลยถ้าแบบออกข้างนอกบ้านอะไรเงี้ย ก็เลยจะใช้เป็นเหมือนมาสคาร่าเออมันเหมือนเจลอะเหมือนเจลผมอย่างเงี้ย
ใส่เจลหน่อยใส่เจล อ่า นี
แต่ว่าเป็นเจล
่
แล้วก็ปัดคิ้วงัดมันขึ้นไป มันก็จะขึ้นแบบนี้
นี่เป็นความรู้ใหม่สำหรับผู้ชายอย่างผมเหมือนกันนะครับคิ้วเนี่ยก็ใส่เจลได้นะคะเนี่ย
นะ ใช่คิ้วสามารถปัดเจลได้นะจ๊ะ หรือถ้าสมมติว่าอยากจะโอท็อปง่ายๆเลย
อืม
ก็เอาเจลทาผมนี่แหละ ใส่แล้วก็หวีอ่ะปาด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 ขึ้นไปก็ได้เหมือนกัน
ได้ไหมแล้วสิวจะขึ้นไหมครับ
ก็เลือกที่มันแบบเบาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็โอท็อปได้
นะแต่นี้อันนี้แต่อันนี้เป็นแบบว่า
อันนี้เป็นแบบสำหรับคิ้วโดยเฉพาะเลย
อ๋อเน่เน่เน่ดูสิแข็งดีนะ
พ่อ มา
ต่อที่คำถามต่อไปครับ
คุณอนุสรา
อนุสราจงมั่งคั่ง
สวัสดีค่ะ daddy ป๊อกและมัมมี่มัมมี่กี้
สวัสดีครับ
อยากถามว่าบ้านใหม่ใช้งบสร้างเบ็ดเสร็จเลยเท่าไหร่คะ และจะเข้าอยู่ภายในปีนี้ไหมคะ รักครอบครัว on the run และสองจิ๋วที่สุดค่ะ จะบอกว่าบ้านอ่ะตอนนี้มันยังไม่เสร็จเรียบร้อย เราเลยยังไม่สามารถที่จะรวบรวมงบทั้งหมดให้ได้เนาะ
ครับผม
ติดตามต่อไปอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าแบบว่า
ใกล้ใกล้เสร็จแต่เราน่าจะรู้เรื่อง
ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวน่าจะรู้เรื่อง
ใช่
แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ
ใช่ครับแต่เอาจริงๆก็คือด้วยความที่บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านหลังแรกของเราแต่เราไม่ได้เอ่อทำการก่อสร้างหรือตกแต่งอะไรเงี้ยเป็นครั้งแรกเราเคยทำมาก่อนอย่างเช่นคอนโดของเราเราเคยทำมาแล้วเอ่อ
อืม
renovate ใหม่สำหรับตอนที่เอ่อลูกคลอด
ใช่
ถูกไหมครับต้องแบ่งสัดส่วนนู่นนั่นซึ่ง
เราก็จะพอรู้แล้ว
ของเราของเราเนี่ยให้พูดตรงเราจะดูอยู่สองอย่างอันแรกเลยก็คือการคุ้มค่าของราคาของมันสองคือมันทนไหม
อืม
บางทีเนี่ยเราเราประหยัดจนมากจนเกินไปเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะและอีกอีกตัวอย่างหนึ่งที่ดีก็คือโซฟาที่คอนโดของเราเนี่ยครับก็คือผมซื้อมาอันเนี้ยแต่จริงๆผมเป็นคนชอบหนังเพราะผมรู้สึกว่าผ้ามันเก็บฝุ่นก็คิดว่าโอเคแล้วแต่มี
อืม
somkid somkid ขึ้นแล้ว somkid ก็กระโดดลงกระโดดขึ้นกระโดดลงกระโดดขึ้นกระโดดลงเป็นหนังเนี่ยนะฮะ
somkid ทำให้โซฟาโมเดิร์นเป็นโซฟาวินเทจ
เดี๋ยวดูตามภาพก็พังอยู่ดี
จากโซฟาโมเดิร์นเป็นโซฟาวินเทจทันที
ใช่พื้นไม้ที่บ้านเราเนี่ยฮะรอยเนี่ยวินเทจ
โอ้ย ก็อ่ะสิ่งที่พินาศในหลังนี้ เราก็เอามาปรับใช้ในหลังนั้น
เอามาปรับใช้ ในหลังหน้า ใช่
โอเค ต่อไปคุณปอปอรวัน สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถามว่าสินค้าที่เอามาโฆษณาในรายการได้ใช้จริงไหมคะ จะติดตามทุกตอนชอบสองจิ๋วมากๆค่ะ
เย้
ก็คือของก่อนที่เราจะรีวิวอะเราก็จะให้ลูกค้าเนี่ยเขาส่งมาให้เราก่อนว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงใช้ไง
ส่งมาก่อน
เพราะอย่างน้อยเวลาเรารีวิวอะเราก็ต้องใช้เป็นนึกออกไหมแล้วเราก็ต้องรู้สึกว่าเราชอบสินค้าอันนั้นจริงๆ
ถูกต้อง
เรารู้สึกว่ามันเหมาะสำหรับเราและเราชอบเราก็เลยบอกต่อ
อือฮึ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเออสมมุติว่ามี กางเกงชุดว่ายน้ำฮะ
ชุดว่ายน้ำสามเหลี่ยม
อย่างนั้นนะผมให้ผมรีวิวมันก็ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไงแต่มันก็มีหลายอย่างมากมายที่แบบว่าที่ผมใช้ตลอดเวลาน่าจะช่วง
จ้ะ
wave สองโควิด wave สองตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมผมกลัวผมกลัวนะไม่อยากแบบไม่สบายไม่อยากแบบร่างกายอ่อนแอหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับตอนนี้เราก็ยังเป็นฮะเอ่อนิวทริไลท์เราก็จะมีวิตามินของเราเนี่ยเชื่อไหมตั้งแต่
อืม
wave สองจนถึงวันเนี้ยผมกินทุกกลายเป็นผมกินทุกวันไปเลยแบบโดยโดยปริยายสามเม็ดเช้าสามเม็ดเย็นทุกวันแต่มันก็มี
อืม ก็ส่วนมากก็ใช้หมดอ่ะ
แต่มันก็มีมันก็มีมัน
ตู้เย็นเครื่องซักผ้าเครื่องกรองอากาศที่นวดก็คือถ้าลูกค้า
มันอันเนี้ย ใช่ส่วนใหญ่ อะไรอ่ะ
เขาเอาของมาให้เราลองใช่ไหมแล้วเราก็รับรีวิวเขาแล้วเรียบร้อยถ้าเขาให้เราอ่ะเราก็ได้ใช้ทุกวันอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่าแสดงว่าเราแบบเหมือนกองมาแล้วว่าเออ
มันดี
มันดีเราชอบหรือถ้าแบบบางอย่างที่เราแบบลองแล้วเรารู้สึกว่าอืมมันยังไม่แบบยังไม่โดนใจเราขนาดนั้นเออยังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์อะไรเงี้ยเราก็อืมอาจจะรบกวนขออนุญาต
ถูกต้อง อืมยังไม่แน่ใจ
ก่อนละกันนะคะอะไรอย่างงี้
ใช่ ครับผมมาคำถามต่อไป
เนาะ อ่ะ
จากคุณ เอช ที จี แพรวพันธ์
สวัสดีค่ะพี่ป๊อกพี่มากกี้และสองจิ๋วพี่สองคนเคยคุยเรื่อง
สวัสดีครับ
เซ็กส์กับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
เซ็ก
คือหนูรู้สึกว่าตอนนี้โลกมันหมุนไปไวมากเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติไปแล้วหนูอยากคุยกับพ่อแม่ทุกเรื่องพอจะคุยเรื่องนี้ก็โดนด่าตลอดเลยอยากจะถามพี่ๆทั้งสองว่าหนูควรคุยแบบนั้นเพื่อให้เขาเข้าใจเรามากขึ้นเหรอคะ คุณเคยคุยกับพ่อแม่คุณไหม
ชูรักชูรสตอนที่สอง <laughs> ผมอยากจะบอกนิดนึงคือเรื่องของของผมก่อนละกันเพราะว่าของคุณก็อีกบ้านหนึ่ง
อืม อ่า
เอ่อ ครับ มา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 นั่งคุยด้วยกันมานั่งคุยด้วยกันโอเค ก็คือผมกับคุณพ่อไม่ไม่คุยเรื่องนี้เหมือนกัน
ไม่คุย
ไม่เคยไม่เคยพูดถึงเลย
แล้วแม่พูดไหม
ไม่เคยแบบเหมือนมี conversation นี้โผล่ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่ผมเป็นคนที่อยากจะรู้บ้างเหมือนจะหลอกถามนู่นนี่นั่นแต่ผมตรงกันข้ามผมก็แบบว่าแม่ถามอะไรเนี่ย
เขิน ขี้เขิน
อะไรแบบเนี้ย
เป็นคนขี้เขินอาย
เออ คุณล่ะ
เขินเหมือนกัน
คุณเคยคุยไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอม้าเคยถามไหมนี่ซับหยกเหลงกันไปยัง อะไรเงี้ยเคยไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยอ่ะแม่ผมถามอ่ะแม่ผมเออ
แม่คุณถามเหรอป๊อก จัดยังลูกเนี่ย
เขาจะใช้คำว่ามีอะไรกัน
อ๋อ
คือแม่ผมอาจจะเป็นคนที่แบบว่าแนวแบบว่าน่าจะคล้ายกับน้องมากที่อยากจะพูดระหว่างพ่อแม่กับลูกเนี่ยพูดทุกอย่าง
อืม อืม
อืมสำหรับ
แล้วคุณพูดไหม
ผมว่าผมเขินไงผมแบบว่า
อาจจะเขินเพราะว่าแม่เป็นผู้หญิงใช่ถ้าสมมุติว่าพ่อพูดมาก็คงอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้เขินขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงเออแต่นี่แม่ก็ไม่เคยทำ
เป็นเพศตรงข้าม อืม ก็ไม่เชิงนะพ่อ พ่อเคยพ่อพ่อไม่เคยพูด conver ที่ลึกขนาดนี้แต่พ่อ จะคอยพูดตลอดเวลาเวลาผมมีแฟนตั้งแต่สมัยแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาจะบอกว่า ป๊อก daddy ขอร้องเลยนะ
อืม
อย่าไปทำร้ายเขา daddy ขอร้องเลยนะถ้าเรามีลูกสาวเนี่ย ถ้าเรามีน้องสาวเนี่ย
อืม
เราจะทำยังไง
อืม
daddy ขอร้องเลยนะอย่าไปทำร้ายเขา
นี่ เออฟังพ่อไหม
ผมไม่ได้ทำ
ทำร้ายเขาไหม
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ของกี้อะไม่ได้คุยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องนี้แบบว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าน่าเกลียดบัดสีว่าทะเลิงอะไรขนาดเนี้ยแค่รู้สึกเขินเฉยๆชาติ
แม่อยู่ก็ค่อนข้างฝรั่งพ่ออยู่ก็ฝรั่งแล้วพ่อพูดบ้างไหม
พ่อก็ไม่พูด
หรอ
อืมแต่พ่อก็รู้สึกเฉยๆ
เฉยๆ
อืมใช่
แต่ผมอยากจะขอบคุณน้องแพรวพันธุ์มากเพราะว่าคำถามเนี้ยผมรู้สึกว่ามันวู้ มันแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าวู
เออ และยังไงเนี่ยเขาควรจะยังไงเขาควรจะยังไง
้ สำหรับน้องเองเนี่ยผมอยากจะบอกว่าพี่ไม่สามารถให้คำแนะนำได้มากขนาดนั้นเพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน
อืม
พี่พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อแม่ของน้องเองเนี่ยจะรู้สึกยังไงหรือ comfortable เออเขาเรียกว่าอะไรเออสะดวกสะดวกใจในการที่จะพูดคุยกันมากน้อยขนาดไหนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อะไรแบบเนี้ย
เออใช่ใช่ ใช่ แต่ว่าถ้าจะพูดอ่ะก็แบบแยบแยบเบาๆไม่ใช่แบบโพร่งเข้าไปอย่างนั้นอ่ะเขาก็คงตกใจไหมถ้าสมมติจากที่ไม่เคยคุยกันเลยอ่ะแล้วอยู่ดี
อืมต้องอาจจะต้องอาจจะต้องค่อยๆนิดหนึ่งไหมอาจจะต้องค่อยๆ
แยบแยบเบาๆอืม
เออแต่สิ่งหนึ่งที่พูที่พูดมาเนี่ยที่น้องเล่ามาเนี่ยแล้วพี่รู้สึกว่าเออพี่ชอบคืออะไรรู้ไหม การที่เราไม่มีความลับต่อกัน
อืม
ในภายในบ้านเนี่ยพี่ชอบนะพี่รู้สึกมันเป็นสิ่งที่ดีซึ่งจริงแล้วว่าพี่ก็อยากให้ลูกๆพี่อ่ะเป็นแบบน้องเลย
อืม
คือมีอะไรก็พูดกับพวกพี่ได้หมดแต่เราต้องแบบว่าเราต้องโอเพนกับเขาตั้งแต่ต้นถ้าให้พูดตรงๆเลยคือไอ้เรื่องพวกนี้จริงๆถ้าจริงๆมันก็คือเรื่องธรรมชาติอะนะ
อืม ธรรมชาตินั่นแหละค่ะคือทั้งหมดสำหรับวันนี้สนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะเวอร์วัง
ครับผมใช่ขอบคุณทุกคนมากๆที่ส่งคำถามเข้ามานะ
เออ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกด see first ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ถ้าชอบอะไรแบบนี้นะจ๊ะ
ลองแกล้งเป็นแฟนกันสักหน่อยเป็นละเธอลองแชทหากันทุกวันสักหน่อยเป็นละเธอเปลี่ยนสถานะจากคนในเฟซเป็นคนรักเป็นคนพิเศษลองดูไหมเธอสักหน่อยเป็นละเธอ